ประเด็นที่สองของผมครับ เป็นเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของบุคลากรทางการเมือง ความจริงก็หลายพรรคครับได้ลงพื้นที่ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในการจัดหาหน้ากากอนามัย เจลล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อต่างๆสสพรรคเพื่อไทยก็ทำมาโดยตลอดนะครับ แม้ว่าจะทั้งโดยประกาศหรือไม่ประกาศโดยธรรมชาติก็ต้องสละเงินเดือนของตัวเองเนี่ย ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมากันทั่วหน้าสสพรรคเพื่อไทยครับลงพื้นที่ ไปแจกหน้ากากอนามัย หาที่จัดซื้อไม่ได้ด้วยงบประมาณเงินเดือนตัวเองเนี่ย ก็พาชาวบ้านทำหน้ากากอนามัย ชวนชาวบ้าน มาทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แต่ข้อสังเกตก็คือว่าสสพรรคเพื่อไทย จากเหนือจรดใต้ตะวันออกจรดตะวันตกรวมถึงบุคลากรทางการเมืองเนี่ยใช้งบประมาณของตัวเองนะครับ ในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ผมขอตั้งข้อสังเกตครับว่า มีพรรคแกนหลัก ในการจัดตั้งรัฐบาล ก็คือพรรคพลังประชารัฐนี่แหละครับ ที่ออกมาบอกว่าสสเนี่ย ได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชน ถ้าไม่เข้าไปจะไม่ส่งลงรับสมัครเลือกตั้งในครั้งหน้า แต่ข้อสังเกตของผมก็คืออย่างนี้ครับว่า เจลแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อหน้ากากอนามัยที่เอาไปแจกเนี่ย ของเพื่อไทยของฝ่ายค้านไม่สงสัยแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ถืออำนาจรัฐก็เอาเงินเดือนส่วนตัวเนี่ยครับไปจัดซื้อจัดหาไปแจกจ่ายเยียวยาดูแลประชาชน แต่สสรัฐบาลหลายๆคนหลายพื้นที่เนี่ยเราตั้งข้อสังเกตว่า ไปเอาหน้ากากอนามัยจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นมาแจก ไปเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อมาจากไหน ไปเอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมากมายขนาดนั้นจากไหนมาแจก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นข่าวและปรากฏ ในสื่อกระแสหลักก็คือว่า ประกาศจะแจกหน้ากากอนามัย สิบล้านชิ้น ตกลงเป็นมติครม.ที่ให้กระทรวงอุตสาหกรรม จัดหา หรือเป็นเงินงบประมาณ ที่มาจากเงินเดือนสสที่ถูกหัก หรือเป็นเงิน จากการบริจาคหรือการจัดโต๊ะจีนของพรรคพลังประชารัฐ เอาให้ชัดครับ ว่าหน้ากากอนามัยสิบล้านชิ้นเนี่ย เอาจากไหนมาแจก คุณจุรินทร์รู้เรื่องไหมครับว่ามาจากไหน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่เป็นประธานคณะกรรมการป้องกันการกักตุนสินค้าเนี่ย ทราบหรือไม่ แล้วถ้าจัดซื้อจัดจ้างหรือสั่งให้ผลิตเนี่ย เอางบประมาณจากส่วนไหน มาจ้างให้เขาผลิต ผมเรียนนะฮะว่า ในมหาวิกฤตเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ แล้วมีคนเข้าไปดูแลมีคนเข้าไปเยียวยา ถือเป็นเรื่องที่ดีครับและก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชน แต่ท่านต้องแยกแยะต้องแจกแจงให้ชัดว่า ไอ้ข้าวของ เวชภัณฑ์ที่เอาไปแจกประชาชนเนี่ย ท่านเอามาจากไหน และใช้งบประมาณส่วนใด ในการมาบริหารจัดการ แล้วหน้ากากอนามัยสิบล้านชิ้นที่ว่านี้เนี่ยนะครับ มีการไปประกาศว่า เป็นงบประมาณหรือการดำเนินการโดยพรรคพลังประชารัฐแล้วก็มีการลบหายไป ไปค้นข่าวก็พบว่ามีบางส่วนปรากฏว่าเป็นมติคอรอมอเป็นงบที่อนุมัติให้กระทรวงอุตสาหกรรมได้ดำเนินการ ดังนั้น คือท่านจะแจกประชาชน ท่านก็ต้องคำนึงถึงสภาพการ ให้สอดรับกับสถานการณ์ ในขณะที่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการสาธารณสุขนั้น ขาดแคลนหน้ากากอนามัย แต่ว่าท่านมีสิบล้านชิ้นจะแจกประชาชน แล้วก็ทำให้คนสับสนว่าตกลง รัฐบาลแจกกระทรวงอุตสาหกรรมแจกหรือพรรคพลังประชารัฐแจกหรือสสของพรรคพลังประชารัฐไปแจก ผมขออนุญาตนะครับ ในการอ่านรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้าครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบอกว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา ต้องไม่ใช้สถานะ หรือตำแหน่ง ในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือใช้ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ไปกระทำการใดๆอันมีลักษณะเป็นการก้าวก่าย หรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเอง ประโยชน์ของผู้อื่นหรือของพรรคการเมือง ไม่ว่าโดยทางตรง ทางอ้อม ในเรื่องดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งครับ การปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจกิจการที่รัฐถือหุ้นหรือราชการส่วนท้องถิ่น ไปแทรกแซงไม่ได้ครับ สองกระทำการในลักษณะที่ทำให้ตนมีส่วนร่วม ในการใช้จ่ายเงินงบประมาณ หรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการใดๆของหน่วยงานของรัฐ เว้นแต่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภา สามครับการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือการให้พ้นจากตำแหน่ง นี่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบอกชัดครับว่า ไม่ใช่ท่านไปเอาของหน่วยงานราชการในกำกับดูแลของท่าน ไปแจก หรือพยายามชี้นำให้กับประชาชนได้เห็นว่าไอ้ข้าวของที่เอามาแจกเนี่ย หน้ากากแอลกอฮอล์ เวชภัณฑ์ต่างๆเอามาแจกเนี่ย ท่านเป็นคนดึงงบประมาณในส่วนนี้หรือ ให้หน่วยงานรัฐหน่วยงานนั้นๆเข้าไปแจกในพื้นที่ของท่าน เพื่อแสวงหาคะแนนนิยม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่น่าจะสามารถทำได้ ดังนั้นผมเรียนนะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ถืออำนาจรัฐ ดูแลประชาชนเยียวยาประชาชนโดยใช้เงินเดือนตัวเองสละเงินเดือน สองสาม เดือนมาแล้วครับ แต่ที่เป็นปัญหาและเป็นคำถาม ก็คือว่าสสพรรคพลังประชารัฐสสรัฐบาล ที่ท่านสามารถจัดหาหน้ากากอนามัยจัดหาเจลแอลกอฮอล์จัดหาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเนี่ยได้มากมายขนาดนั้นเนี่ย ท่านใช้งบประมาณจากส่วนใด ท่านไปแทรกแซงไปก้าวก่าย ไปเอาทรัพยากรของรัฐ ไปแจกจ่ายหาคะแนนเสียงในช่วงมหาวิกฤตนี้ในพื้นที่ของท่านหรือไม่ เพราะฉะนั้นจึงขอนำเรียนนะครับว่า ประโยชน์ของประชาชนที่ได้รับการช่วยเหลือดูแลเยียวยาเราดีใจครับและเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและทุกคนพึงยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ แต่ไม่ควรจะมีการปล่อยให้มีการหาคะแนนเสียงหรือแสวงหาคะแนนนิยม ในสภาพการที่เกิดมหาวิกฤตแบบนี้โดยใช้งบประมาณที่ไม่แยกแยะไม่แจกแจงให้ชัดเจน เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือพรรคการเมืองของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับ ผมมีสองประเด็นในวันนี้ครับผม ครับกราบขอบพระคุณครับ